OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Goretzka ตัว booster เขียวนะครับผมแพ็คล่าสุดนะโอเค Goretzka เอาจริงก็หาตัวที่ดีสุดก่อนละกันนะฮะเฮ้ยมีกองหลังด้วยเหรอวะ Goretzka เคยลืมกองหลังว่ะ เอาแล้ว กองหลังกองกลาง box to box ซะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น box to box นะครับผม ใช่ box to box ซะส่วนใหญ่ box to box ซะส่วนใหญ่ สมัยก่อนเนี่ยชอบเล่นนะ มันเป็นกองกลางที่ มันเป็นอารมณ์แบบ hole player สมัยก่อนอะวิ่งขึ้นกรอบเขตโทษอะ Goretzka กองกลางสายรุกอะนะครับผม โอเค โอเค ส่วนใหญ่ box to box หมดเลยนะฮะ box to box ทั้งหมด หาตัวที่ดีสุดก่อน feature เขียวไว้ก่อนนะ box to box ทั้งหมด แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบสาม นะครับผม box to box โอ้ ได้ speed อือถ้าส่งเวอร์ชันนี้เหรอ ส่งเวอร์ชันนี้ พูดยากนะ อันนี้บวกเยอะ บวกหลายอย่างก็จริง แต่ก็อย่างละหนึ่ง แต่ตัวนี้เน้น speed เลยเนี่ยตัวนี้บวกสองสั้นเปิดบอล สูสีเอาจริงสองเวอร์ชันนี้สูสีกันนะนะแต่ถ้าจะให้เล่นก็กองกลางไม่เน้น speed อยู่แล้ว เน้นจ่ายบอลนะครับผม ให้ตัวจ่ายบอลดีกว่า ตัวนี้ก็เออตัวนี้ของฟรีป่ะวะเก้าสี่เลยนะเก้าสี่เลยนะอู้แต่จ่ายบอลสู้ตัวนี้ไม่ได้ stamina อู้แต่เกมรับอ่ะทีละช็อต เกมรุกครองบอลอ่ะได้อ่าอ่าจ่ายบอลตัวนี้ได้ ลูกโหม่งตัวนี้ได้ speed ตัวนี้ได้หลังการยิงนะฮะกระโดดตัวขวาได้ สูสีว่ะ สูสีว่ะ แต่ถ้าเป็น box to box ถ้าเป็น box to box จ่ายบอลก็สำคัญ จ่ายบอลก็สำคัญ เกมรับก็สำคัญนะฮะเกมรับก็สำคัญ ถ้าเป็นสองเวอร์ชันนี้เหรอ ความหลากหลายที่ดีกว่าก็คือตัวนี้ เก้าสี่ ให้ เก้าสี่ ดีกว่า อ่ะ มาเจอ เก้าห้า แล้วทีนี้ มาเจอ เก้าห้า โอ้โห ไม่ต้องเถียงแล้ว โอ้โห นะฮะ โอ้โห จบเลยนะครับผม เก้าห้า คือไปไกลแล้วนะฮะ เก้าห้าไปอุ้ยตัวนี้น่าจะเก่าแบบเก่ากึกเลยเนี่ยตัวทีมชาติเนี่ย แต่ก็มันนานแล้วนะเอาจริง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่ดีนะ ดีกว่านิดหน่อยเอาง่าย ถ้าบวกลบกันแล้วก็ดีกว่านิดหน่อย นะตัวเก้าห้าตัวนี้เอ๊ะแต่ก็สูสีกันป่ะเอาจริงสองเวอร์ชันสูสีแต่ตัวนี้มันตัวเก่า ตัวเก่าต้องต่อสัญญาเล่นแน่ๆตัวเนี้ยมันมันไม่เชิงว่าเก่ามากแต่ก็ได้อยู่นะครับโอเคให้ตัวนี้ดีกว่า เก้าห้าได้แพ็คเหรอ เก้าห้าแพ็ค box to box เหมือนกันโอ้โหสู้ตัวนี้ไม่ได้วะ eFootball กินขาดวะถึงเก้าห้าเหมือนกันก็เถอะเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าสี่ไม่น่าไหวมั้งเก้าสี่ได้ได้จบสกอร์ ได้ลูกหม่งลูกตั้งแต่ความโค้ง ได้กระโดดได้แข็งแกร่ง แต่ถ้าโดยรวมก็ ก็สูสีอยู่นะสองเวอร์ชันเนี้ย สูสีนะ แต่ถ้าหลักๆก็ อืมโอเคตัวเก้าห้าดีกว่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันบวกมันบวกสิ่งที่มันไม่ค่อยถนัดก็คือพวกจบสกอร์มันเป็นสีแดงลูกลูกต้องเตะสีแดงอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันบวกสิ่งที่มันจำเป็นก็คือ จ่ายบอลครองบอลพลังการยิง stamina อะไรเงี้ยนะตัวเก้าห้าดีกว่า มาถึงคิวฟีเจอร์เขียวแล้ว โอ้โหแต่กองหลังวะ ไม่อยากเทียบเลยกองหลังนะปล่อยมันไป กลางรับเก้าสาม เกมรับมาได้ เกมรับได้แข็งแกร่งดี นะฮะแต่ครองบอลจ่ายบอลเนี่ยตัวนี้กินขาดเลยว่ะ นะแต่มันก็ได้จบสกอร์ หลากหลายเอาจริงฟีเจอร์เขียวมันหลากหลายมากเลยอะนะได้จบสกอร์ด้วยได้ลูกโหม่งด้วยนะครับผม อืมแต่ถ้าโดยรวมจริงก็ ก็ก็แข็งแกร่งเดี๋ยวที่หลักๆนะแข็งแกร่ง อืมแต่ก็ให้ให้ตัวเก้าห้าดีกว่าสำหรับตัวนี้นะ นะแล้วถ้าเป็นตัวล่าสุดล่ะ ตัวที่มี boost ล่ะ ตัวที่มี boost มี boost จริงก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากหรอก นะผมว่าสู้เก้าห้าไม่ได้เอาจริงนะสู้เก้าห้าตัวนี้ไม่ได้นะครับผมมา ปึ๊บ ชัดเจน นะชัดเจน ได้จบสกอร์ นะได้จบสกอร์ได้ลูกตั้งเตะ speed ไม่ได้ เกมรับดี แข็งแกร่ง อืม แต่ถ้าโดยรวมก็ สู้ตัวนี้ไม่ได้จะสู้เก้าห้าไม่ได้แต่มันมี boost จ่ายบอล ถ้ามี boost จ่ายบอลมาเนี่ยจ่ายบอลเท่จะเท่ากันเลยนะนะฮะแล้วก็ boost ความโค้งอันบวก boost พลังการยิงบวก นะครับผมคือได้ความหลากหลายเอาไงฟีเจอร์เขียวอะมันจะหลากหลายกว่านะคือได้เทียบทุกอย่างนะเกมรุกครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์นะความเร็ว คือทุกอย่างดูดิ มีเป็นสีแดงแค่ speed ต้นกับ balance นะครับผม speed ต้นกับ balance นะแต่ตัวนี้ก็มันก็ไม่ไม่ได้จบสกอร์นะจริงคือคือจบสกอร์มันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะฮะจบสกอร์สู้ตัวนี้ไม่ได้ อืมฟีเจอร์เขียวมันได้ความหลากหลายนะครับผมจริงหลากหลายมากแต่ก็ต้องต้องลดอย่างอื่นอ่ะนะโอเคก็ยังให้ตัวเก้าห้าดีกว่านะยังให้ตัวเก้าห้าดีกว่าฟีเจอร์เขียวมันมันนั้นความหลากหลายว่ะเอาจริงนะถ้าถ้าฟีเจอร์เขียวด้วยกันล่ะ เนี่ย ปียี่สิบสี่เหมือนกันนะครับผม ปียี่สิบสี่เหมือนกัน โอ้โห ถ้ามาทรงนี้ ถ้ามาทรงนี้ โอ้โห ตัวตัวล่าสุดดีกว่า แบบไม่ต้อง boost นะครับผม ตัวล่าสุดดีกว่าแบบไม่ต้อง boost เพราะว่าอะไร ตัวนี้ได้บวกแข็งแกร่งกับ tackling บวกสามนะ บวกสามก็จริง แต่พอมาเทียบกับจริงหลายๆอย่างอะเปิดบอลตัวนี้บวกสี่อะนะครับผม ตัวนี้บวกสี่จบสกอร์บวกสี่อะนะแล้วถ้ารวม boost ด้วยคือไปไกลอะเอาจริงนะโอเคนะก็ตัวล่าสุดก็ถือว่าดีหลากหลายดีนะครับผมหลากหลายดีแต่ถามว่าเป็นตัวที่ดีสุดไหมไม่นะครับผม เป็นตัว eFootball เวอร์ชันนี้ที่ดีที่สุดสำหรับ Goretzka นะโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's